แอฟทักษอรหลังใส่ชุดนี้ในรายการแชร์ข่าวสาวสตรอง บุ๊กโกะและแพทบอกว่าสวยรอด เท่านั้นยังไม่พอล้ำไปกว่านั้นล่าสุดเมื่อคืนหลังเที่ยงคืน แอฟลงภาพนี้ไม่มีแคปชั่นแต่มีแต่หัวใจสีแดง
รอดที่สุดและสวยที่สุดคือพี่แอฟ
พี่แอฟ
อ้าวอะไรคะ
คือสวยหวาน
ชุดพี่แอฟสวยหวานมากจากที่ไหนคะ
อ๋อวันนี้นะคะ
เออสวยมากสวยมาก
เดี๋ยว ผมไม่ ผมไม่เห็น
ไหนคะ
งงเลย อ๋อร้านคาริสาค่ะไปติดตามกันได
ขอดู
้
และภาพที่ทุกคนรอคอยคือภาพนี้ค่ะ ไม่มีแคปชั่นแต่มีหัวใจสีแดง ฝากบอกถึงใครนะ
我听见你的声音，有种特别的感觉。